ดีครับดีครับขอบคุณลูกค้ามากครับจัดส่งนะครับ รอบเย็นนะครับขอบคุณมากครับอันนี้ก็เป็นรุ่น M92 Bell นะครับรุ่น736นะครับอันนี้ก็พร้อมเล่นเนาะมีตัวปืนแล้วก็จะเปิดให้ดูอีกแก๊สหนึ่งกระป๋องใหม่ๆนะครับเต็มๆเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ บี 5 แล้วนะรุ่นเหล็ก100ลูกแก้ว100เป้า10แผ่นนะครับผมอันนี้ก็ซื้อเพิ่มนะครับซิลิโคนโอเคนะครับ ผมเปิดให้ดูเนาะคือตอนนี้ต้องรีบหน่อย เย็นละ ก็พยายามให้ส่งให้ทันนะฮะคือ เราก็ปิดทำการประมาณสัก 6:30 ประมาณเนี้ยคร่าวๆครับ ต้องก่อน 6:30เนาะจะเป็นไปได้ฮะ ถ้าช้ากว่านั้นอันนี้ใหม่ๆนะครับไม่มีแตกนะครับผม ก็ต้องไวหน่อยนะครับงั้นมันก็ต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับผม นะครับตัวปืนสวยงามมากเบเลต้า เทารัดนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวผมรูดหน่อย ออกมานะครับอันนี้ก็จุกเดี๋ยวเอาไว้ในนี้เนาะ ไม้ทำสลัดลำกล้องนะครับมีลูกสูบแถมให้ด้วยนะครับปกติเดี๋ยวผมใส่เข้าไปในข้างในนี้นะครับผมโอเคนะครับนี่ก็ขึ้นมา นี่นะครับผมนี่ทีนี้ถ้าอย่างนี้คือนะครับนี่ครับคือหมายความว่าไม่ล็อกนะฮะถ้าเกิดขึ้นลำ ถ้าเราล็อกเงี้ยคือกดคู่นะครับแล้วกดเดียวอาจจะหักได้นะครับนี่ก็ยิงวืดวืดวืดฮะไม่ได้ ครับนี่คือยิงได้นะครับผมเฮต้าประมาณนี้ก็เดี๋ยวเติมแก๊สดูนะฮะอันนี้เล่นดีนะครับรุ่นนี้แรงด้วยฮะ พอเติมไปตรงๆนะถ้าดึงมาค่อยๆดึงนะครับถ้าดึงแรงอาจจะยางตรงที่ขอบนี่หลุดมาอาจจะทำให้ฟู่ได้ฮะแต่ไม่ได้เสียนะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะแล้วก็หาพวกสายไฟอะไรก็ได้ประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณนี้ ค่อยดึงก็ไม่เป็นไรก็ไม่ฟู่นะฮะ ถ้าตึงๆนี่ก็คือแก๊สเต็มแล้วฮะแข็งนะฮะถ้ามันนุ่มๆแบบกดไปนี่คือไม่มีแก๊สฮะ ผมก็ชอบยิงเนาะ ครับเอาใส่ตังค์ไม่กันแล้วกัน ผมทดสอบไม่กี่นัดเอง3 นัดแค่ทดสอบว่าทำงานดีหรือเปล่าฮะไม่ต้องใส่แน่นๆหน่อยนะครับผมถ้าไม่แน่นอาจจะหลุดมาจะเป็นรอยได้เสียดายของนะฮะเนี่ยเราก็ยิงเลยนะครับผมเอาเนี่ยครับ นะครับหาข้างสไลด์นะฮะไม่ต้องไปข้างนอก <laughs> แดดร้อนโอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวไปส่งเลยครับถ้าสนใจรุ่นไหนทักมาตอนนี้ก็ได้นิเกิลนะครับปืนยาวเราก็มาฮะโฆษณาไปเมื่อกี้นะก็มีหลายก็รุ่นนะครับมีครบรุ่นอ่ะ5รุ่นนะฮะไงสนใจก็ทักมานะครับทั้ง M4 M A1 M16 A1 M16 A4 นะครับ MK18 นะฮะM4 CKB อะไรประมาณนี้ก็มีครบนะฮะราคาก็มาตรฐานนะครับผมสนใจก็ทักมาเป็นปืนไฟฟ้าเราก็มีนะฮะนะครับหลายรุ่นนะฮะปืนสั้นปืนแก๊สโอเยอะแยะครับเดี๋ยวสินค้าตามมาเยอะแล้วก็รุ่นนี้ก็สวยฮะ ดูได้ครับก็ได้เอเกิลอันนี้สุดยอด ครับนี่2,000 กว่านะฮะในนี้มีทั้ง loader แถมให้ลูกกระสุนได้แล้วก็พร้อมส่งนะครับสวยงามสีเงินเงามากนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดโอเคนะครับจะจัดส่งให้นะครับยังไม่ทันครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับช่วยแชร์กดไลค์ด้วยครับผมขอบคุณครับผม